ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาต่อกันด้วยวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราก็ขึ้นเรื่องใหม่ใช่ไหมคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปรียบเทียบจำนวนนับนะคะ โดยการ จับคู่นะคะ อ่า อันนี้อยู่ในหนังสือเรียนนะคะของเราเนาะ เด็กๆ อ่า สามารถเปิดดูได้นะคะ เปิดดูตามที่คุณครูสอนได้เลยนะคะ จะอยู่หน้าที่ สามสิบแปด นะคะ ใช่ไหมเอ่ย อ่า อยู่ที่หน้า สามสิบเจ็ด นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันค่ะ การเปรียบเทียบจำนวนคืออะไรคะ คือ มันจะมีเหมือนจะมีอยู่สองสิ่งเนาะ อย่างเช่นนะคะ เอ่อ เอาใครดี อย่างเช่น เอ่อ ออโต้นะคะ ออโต้มีเงินอยู่ หนึ่งบาท อ่า โต้ โต้มีหนึ่งบาทนะคะ เนม มีสองบาท อ่ะ เห็นไหมคะ ใครมีมากกว่ากันคะ อ่า ใครตอบได้บ้าง ใครตอบโต้คะ โต้มีมากกว่าไหม หรือเนม อ่า คำตอบที่ถูกก็คือ เนมนะคะ เนมมีมากกว่านั่นเองค่ะ หรือจะเป็น โต้ อ่ะ เอา เอาเกลแล้วกันเนาะ เกล เกลมีเงิน สามบาท กะทินะคะ กะทิ กะทิมีเงิน สามบาท อ่ะ ใครมีมากกว่าคะ ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่มีใครมีมากกว่า แต่กะทิกับเกลเป็นไงคะ มีเงินเท่ากันนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ หนังสือเรียนเขาบอกว่ายังไงบ้างเนาะ เขาบอกว่า แครอทนะคะ นี่คือแครอท กับนกฟลามิงโก้นะคะ มีจำนวนเท่ากันหรือไม่ อ่ะ เขาก็เลยเอาแครอทเนี่ย เอาออกมานับซิ หยิบมานับซิ เอามาวางๆนะคะ แครอทนะคะ เดี๋ยวคุณครู ขยายให้ดู นี่ลูกเห็นเปล่า แครอท สีอะไรลูก สีส้มนะคะ แครอทมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ฟลามิงโก้นะคะ คือนกเนี่ยสีชมพูนะคะ มีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะคะ อ่า เขาเลยบอกว่า แครอทก็มีสี่หัว นกฟลามิงโก้มี สี่ตัวนะลูก เป็นสี่ตัวนะลูก ไม่ใช่สี่หัวเนาะ มีสี่ตัว เขาบอกว่ามันจับคู่ได้พอดีใช่ไหมคะ แสดงว่าแครอทกับนกฟลามิงโก้มีจำนวนเท่ากันนั่นเองค่ะ อ่า นั่นก็คือจำนวนแครอทเท่ากับ จำนวนนกฟลามิงโก้เลย อ่า ถ้าเราดูอย่างนี้ก็คือมันเท่ากันใช่ไหมลูก เขาก็เลยให้เขียนคำว่า เท่ากับนะคะ อ่า สี่ แล้วก็สี่เนี่ยมีค่าเท่ากันนะลูก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อเนาะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวเราไป ดูแบบฝึกหัดกันอยู่แล้วเนาะ อ่ะ ดูตรงนี้ค่ะ ปูกับกบค่ะ เป็นไงเอ่ย ปูกับกบจับคู่ได้พอดีกันเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก ได้จับคู่ได้พอดีนะคะ แสดงว่ามีจำนวนเท่าไหร่ลูก ปูก็มีสาม กบก็มีสาม ต้องเป็นจำนวนที่ เท่ากันนะคะ ไหนไปดูซิเขาอธิบายไหมเอ่ย อ่า ไม่มีเนาะ อ่า เขาให้ดูให้เราดูรูปนะคะ อ่า เด็กผู้ชายคนนี้ถามเราว่า กวางค่ะ เนี่ยกวาง กับข้าวโพดมีจำนวนเท่ากันหรือไม่ เห็นไหมคะ กวางมีกี่ตัวลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า อ่ะ เขียนไว้ กวางมีห้าตัว แล้ว อ่า ข้าวโพดล่ะคะ มีเท่าไหร่ เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีเนาะ เราจะได้ไม่งงใช่ไหมคะ ข้าวโพดมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดใช่ไหมคะ ข้าวโพดมีอยู่ เจ็ดนะคะ เจ็ดฝักเนาะ อ่ะ ทีนี้ เห็นไหมคะ เขาก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้เราดูเลย เขาเลยวาดรูปกวางมาให้เราดู ห้าตัว ข้าวโพดมีเจ็ดนะคะ เห็นไหม แล้วทีนี้ เห็นไหม เหมือนที่เราเขียนไว้เมื่อกี้เลยเนาะ เขาเลยถามว่า อ่ะ อ้าว ตอนแรกเขาบอกก่อนเนาะว่า มีกวางอยู่ห้าตัว ข้าวโพดมีเจ็ดฝัก ก็แปลว่าจับคู่ได้ไม่พอดีกันนะคะ จับคู่ได้ไม่พอดีนะคะ อ่า แสดงว่าอะไรคะ กวางกับข้าวโพดเนี่ยจำนวนเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากันนะคะ เพราะกวางมีห้า ส่วนข้าวโพดมีเจ็ดนะคะ อ่า แล้วก็กวางเป็นยังไงคะ กวางเนี่ย มีจำนวนอะไรคะ น้อยกว่าข้าวโพดซะอีก ส่วนข้าวโพดเป็นไงลูก ข้าวโพดต้องมีมากกว่ากวางนั่นเองค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดเนาะ